สวัสดีครับทุกๆคนผมแซมนะครับจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะขออนุญาตออกสื่อกันนิดนึงนะครับนานๆครั้งนะครับผม วันนี้แซมจะพามาดูรถเตรียมที่จะส่งมอบ หนึ่งคันนะครับเป็นรุ่นที่ ขายดีมากๆนะครับรุ่นที่ ตลาดแตกเลยนะครับสำหรับที่นี่นะครับสำหรับเจ้าสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับอยู่ข้างหลังแซมนี่เองนะเดี๋ยวแซมพาไปดูรถกันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมมา เดี๋ยวพามาดูเลยนะนานๆออก สื่อทีนะครับผมเผื่อคุณลูกค้าหรือเพื่อนๆอยากเห็นหน้าตาของแซมว่า หล่อเหลาเอาการหรือเปล่านะขออนุญาตนิดนึงนะครับผมมาเดี๋ยวพามาดูรถเตรียมส่งมอบหนึ่งคันลูกค้าจองออนไลน์มาเลยนะครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมเตรียมตัวเดินทางมารับรถในวันพรุ่งนี้แล้วนะพรุ่งนี้เจอกันนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่มั่นใจเชื่อใจในตัวแซมนะครับให้แซมหารถให้นะมามาดูรถกัน ไป นี่คันนี้เลย สวยมากนะครับเป็น โตโยต้า รีโว่ Prerunner สี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับผมสวยมากบอกเลย เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผม สวยจริงๆบอกเลยนะครับ งามหลายๆเลยนี่นะ สวยมากนะครับผม อันนี้คือเก็บงานสปาขัดสี ฟอกเบาะ ล้าง ห้องเครื่องดูดฝุ่นให้เรียบร้อยแล้วเงาตาแตกเลยนะยิ่งออกแสงตอนนี้ยิ่งสวยๆเลย นี่ดู นะ รุ่นนี้แซมบอกเลยว่า จองกันมีรถเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับเพราะราคาน่าสนใจมากนะครับแซมแอบกระซิบนิดนึง พ่อค้าโทรหาแซมส่วนตัวบอกมีอีกไหมมีอีกไหมบอกไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วแต่ถ้าคุณลูกค้าสนใจแซมกระซิบนิดนึงอยากได้ยกสูงสี่ประตู แบบนี้ไม่มีแครี่บอยแบบนี้นะ แซมหามาให้ได้นะ ที่แซมมีอยู่แซมหามาให้ได้นะไม่เก้าหมื่นสองพันเอง นะ โทรมานะส่วนตัวมาเดี๋ยวแซมส่งรูปให้ดูรับรองว่าปิ๊งแบบนี้แหละ ก่อนอื่นมาดูคันนี้ก่อนนะ เลี่ยมบอกเลยว่าเลี่ยมนี่ นะเช็คให้เหมือนเดิมครับระบบไฟ ต่างๆ คุณลูกค้าดูห้องเครื่องก่อน เงาตาแตกเลยเนี่ยดูเลี่ยมมากๆนะครับ เลี่ยมจริงๆให้ดู เนี่ยดูหัวน็อตสิครับเนี่ย สวยมากเนี่ย เนี่ยครับเลี่ยมจริงๆนะ นี่นะครับเห็นไหมภายใน ตัว R ชัดเจนมากนะครับเนี่ย เดิมสนิทสนิทเลยนะครับดู นะครับ นี่นะเห็นไหม ชัดเจนมากนะตัว L ให้ดูเพจก่อน อ่าดูมก แล้วก็หัวน็อตเห็นไหม เนี่ย ตัว L เห็นไหม เลี่ยมจริงๆนะเนี่ยดู นี่นะสวยขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน้านิดนึง นะครับ อืม มา เนี่ย คันนี้ได้ยางสวยๆด้วยเห็นไหมยางมิชลินเลย นะยินดีกับคุณลูกค้าจริงๆนะ นี่ดูสวยมากดูหน้ายาง ดูช่วงล่าง เดี๋ยวแซมพาไปดู ช่วงล่างก่อน เนี่ยเนียนกริปเลยเนี่ย เห็นไหมเนียนกริปกริป นะครับผม นะดูภายในคันนี้เป็นรุ่น E นะครับผม สองจุดสี่ E นะ เหมือนเดิมครับเช็คให้หมดนะกุญจงกุญแจนะมีเท่าไหร่ให้ทั้งหมดนะไม่มีเก็บเอาไว้นะรีโมทรีโมทสองดอกครบ นะครับผมนี่นะ แล้วแซมบอกคันนี้เลขไมล์น่ารักด้วย สี่หมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง เลขไมล์น่ารักมากนะครับผม หัวเกียร์ต่างๆนี่ วิทยุ ซี ดี นะครับผม เนียนกริป นะครับ อ่ะไปค่อยๆไป นะครับ นี่นี่นะ อ่ะลองดูช่วงล่างหน่อยดู ท่อเสียขาวจั๊วเลย สวยไม่สวยอะดูเนี่ย สวยมากนะ นะ นะ แม็กไลเนอร์ผู้เช่าใช้ไม่คุ้มเลยนะหน่วยงานนี้นะ ไม่โทรมไม่ยุบไม่เลย ไม่คุ้มเลยนะครับผมนี่นะ เหมือนเดิมนะครับในส่วนของพวกอุปกรณ์ ช่วยเหลือต่างๆให้ทั้งหมดนะอยู่ด้านนี้ นี่เห็นไหม เช็คให้หมดนะ ครบไม่ต้องห่วงไม่ขาดตกบกพร่องนะรวมไปถึงเนี่ย ถังดับเพลิงมีให้ก็ให้ตามนี้เลยไม่แกะของไม่แงะของนะให้หมดตามนี้เลยนะครับ ดูภายนงภายใน นี้สำเนาเล่มรถยนต์นะครับผมก็ให้ลูกค้านะครับ เก็บก่อนอ่ะนี่ ภาษีไม่ต้องห่วงนะเช็คให้ทุกคัน หมดยี่สิบห้ากรกฎาคมหกสิบแปดนี่ ใครหาอยู่แบบนี้นะทักทักส่วนตัวมาหาแซมนะเดี๋ยวแซมหารถสวยๆให้นะใครหาแบบนี้อยู่นะ ส่วนตัวมาเลยนะ ไมล์เก้าหมื่นสองนะหาอยู่เป็นแบบสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ไม่มีแคดดี้บอยแบบนี้แหละ นะครับผมสวยๆเลยเลี่ยมๆนะ ขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่มั่นใจและเชื่อใจ แซมนะครับในการออกรถกับแซม นะครับผม ก็ใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้โทรมานะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับรับรองว่าแซมแนะนำรถสวยๆให้ทุกคนแน่นอนนะครับผมพร้อมหล่อแล้วคันนี้นะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคนนะฝากเบอร์โทรด้วย ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แซมด้วยนะครับผม ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ